จะเอาไปทำอะไรล่ะ นะ
ผมจะเอาหัวเชื้อครับ
เอาไปทำอะไร
ทำหัวเชื้อ
ทำหัวเชื้อ
ตัวนี้เป็นหัวเชื้อเลยครับป๋า
ไม่ตัวนี้สูตรผสมนี้ต้องเอาไว้อีกสัก เดือนหนึ่ง
อ๋อครับ เอาไว้เดือนหนึ่ง
เลี้ยงประมาณอีกเดือนหนึ่ง
เลี้ยงเหมือนตัวนี้เลยครับ
มันยังอ่อนอยู่นะยังไม่จัด
ยังอ่อน ไม่จัดเหมือนนี่เลยครับป๋า
มันจัดแรงๆแป๊บนะครับ
ครับ
ในนี้ก็มาผสมกันมันก็มีทั้งเรียกราก เร่งโต
ครับ ได้ถ่ายคลิปปฏิบัติจริงเลย <laughs> มีโอกาสครับมีโอกาส ได้เข้ามาหาป๋าครับมาเอาความรู้จากป๋าครับ
เราโมแต่ดูในเน็ต
ครับนี่เป็นของจริงครับ
พอเราดูแต่ในเน็ตเราไม่รู้ มันทำไว้ก่อนแล้ว เสร็จแล้วมันก็มาถ่ายลงเน็ต
ครับ
อันนี้พูดถึงประสบการณ์นะ
ครับ
แล้วก็ตัวหนึ่ง ไม่ใส่กะปิ
ครับ
อีกตัวหนึ่งใส่กะปิ เสร็จแล้วก็เอามันมาผสมกัน